สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พอดีถังเก็บน้ำให้วัวนะ มันแตกนะครับ มันแตกตรงนี้เลยพอดูสงสัยว่าจะเป็นวัวนะครับวัวชนนะครับ ชนจนเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองอุดรูนะครับได้ใช้โฟมนะ แล้วก็ละลายกับน้ำมันเบนซินนะครับได้สูตรโบราณมานะครับรูเบอเร่อเลยเป็นนิ้วเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอุดดูนะครับว่า อ่ามันจะอุดได้อยู่ไหมนี่เดี๋ยวใช้โฟมนะครับ โฟมทั่วไปเลย แล้วก็ผสมกับน้ำมันเบนซินนะครับขั้นแรกเราจะบีบโฟมให้มันเล็กๆก่อนนะเพื่อเวลาโดนน้ำมันก็จะละลายได้ง่ายๆนะใช้น้ำมันเบนซินนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเทลงไปนะ นี่เขาจะเริ่มละลายนะครับ เวลาโดนน้ำมันอันนี้ผมเทน้ำมันลงไปแล้วนะครับ เวลาโดนน้ำมันก็จะละลายเลยไวมากนี่ เป็นเหนียวๆอย่างนี้เลยนี่พอเราละลายโฟมได้เรียบร้อยแล้วเราก็มาจะมาป้ายนะครับแปะดูนะครับ เหมือนกาวเหนียวๆนะครับ ที่คล้ายๆกาวเหลืองกาวปะยางอะไรพวกนี้นะครับ